ประวัตินายกสโมสรไลออนสกลนคร ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไลออนสมลักษณ์โกพลรัตน์ ไลออนสมลักษณ์โกพลรัตน์ เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อายุ หกสิบสอง ปี มีบุตรสามคน การศึกษาระดับปริญญาตรี พาณิชยศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง การงานในอดีต รับราชการที่เทศบาล ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง ได้โอนย้ายไปปฏิบัติงานที่เทศบาลหลายแห่ง เช่น เทศบาลเมืองสกลนคร เทศบาลอุบลราชธานี เทศบาลเมืองศรีสะเกษ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เทศบาลนครอุดรธานี และมาเกษียณอายุราชการที่เทศบาลสกลนคร ในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการคลังระดับ สิบ ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครสกลนคร ผลงานในอดีต ปฏิบัติงานในหน้าที่ตามภารกิจ ได้พัฒนาระบบการให้บริการจัดเก็บรายได้ของเทศบาล เป็นที่ประทับใจของประชาชน ทำให้เทศบาลนครอุดรธานี ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ระดับประเทศสองปีซ้อน จากกระทรวงมหาดไทย และได้รับรางวัลดีเด่น คุณภาพการให้บริการประชาชน จากคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการ การครองตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้แทนเทศบาลเมืองสกลนคร ในการถวายเครื่องราชสักการะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่เสด็จแปรพระราชฐาน มาประทับแรมที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ ได้รับประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ ต้นแบบคนดีสีแผ่นดิน จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การเข้าเป็นสมาชิกสโมสรไลออน ในปีที่เกษียณราชการ ได้รับเชิญจากท่านไลออนภูริตา จ่ายเจริญ นายกสโมสรไลออนสกลนคร ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้มาเป็นสมาชิกสโมสรไลออนสกลนคร ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอุปนายกคนที่หนึ่ง และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากมวลสมาชิกสโมสรไลออนสกลนคร ให้เป็นนายกสโมสรไลออนสกลนคร ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีบริหาร สองพันห้าร้ ห้าสิบแปด ความตั้งใจที่เข้ามาเป็นสมาชิกสโมสรไลออน เพื่อร่วมทำกิจกรรมการกุศลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับโอกาสและมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่หวังผลตอบแทน ตามแนวคิดที่ว่า การให้เป็นความสุขที่ยั่งยืน สำหรับนโยบาย แผนงานโครงการในปีบริหาร พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่ง โครงการวันแม่แห่งชาติ สอง โครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สาม โครงการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ สี่ โครงการปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ ห้า โครงการบริจาคกายอุปกรณ์ให้แก่ผู้พิการร่วมกับเทศบาลนครสกลนคร หก ร่วมงานรัฐพิธี วันสำคัญทางศาสนาและงานประเพณีท้องถิ่น เจ็ด โครงการมอบหนังสือสารานุกรมไทยให้แก่ห้องสมุด แปด โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เก้า โครงการอื่นๆตามที่มวลสมาชิกนำเสนอ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในพิธีสถาปนา และต้อนรับสมาชิกใหม่ในวันนี้ หากมีสิ่งใดที่จะให้สโมสรไลออนสกลนครได้รับใช้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ